เราจะไปภัตตาคาร Jin Ding Xuan กันนะคะ ตั้งต้นที่ MRT ค่ะ Yonghegong Lama Temple ค่ะ หรือจะเดินฝั่งเดียวกับ MRT ก็ได้ค่ะ เดินมาเรื่อยๆจะเจอฝั่งตรงข้ามเป็น Costa Coffee ค่ะ อันเลือกเดินฝั่งนี้เพราะว่าจะเติมพลังก่อนค่ะ ที่ร้าน Costa Coffee ค่ะ การจ่ายเงินของที่นี่ก็คือสแกน Alipay ค่ะ หรือใช้บัตรยูเนียนรูดปื๊ดได้เลยค่ะ สิ่งที่จะแนะนำจากอันนะคะ คือไปมาหลายประเทศแล้วค่ะ เครื่องดื่มเย็นค่ะ อันสั่งแคปปูชิโน่เย็นนะคะ แต่ว่าน้ำแข็งจะได้น้อยค่ะ จะไม่ฉ่ำเหมือนประเทศไทยนะคะ ได้แล้วค่ะ เดินต่อค่ะ ตรงมาอีกประมาณเกือบ1กิโลค่ะ พบแล้วค่ะ Jin Ding Xuan ค่ะ อลังการแบบนี้เลยค่ะ เป็นภัตตาคารอาหารกวางตุ้งนะคะ มีเมนูหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็เป็นภัตตาคารที่มีชื่อเสียงของปักกิ่งค่ะ มีมากกว่า 40 สาขาค่ะ อันมาถึงร้าน 11 โมงค่ะ ยังหิวไม่ค่อยมากค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บ พนักงานเห็นดูหน้าแล้ว ทรงนี้อ่านภาษาจีนไม่ออกแน่นอนค่ะ รีบหยิบเมนูเป็นรูปมาให้ค่ะ จริงๆสแกนแล้วก็สั่งได้นะคะ แต่ว่าเป็นเมนูรูปดีกว่าค่ะ แล้วเราก็เขามีกระดาษปากกาให้ค่ะ แล้วก็เขียนตัวเลขที่เราต้องการสั่งไปค่ะ ง่ายมากเลย มื้อนี้มา2คนค่ะ สั่ง 7 อย่าง ค่าเสียหายอยู่ที่ 223 หยวนค่ะ